สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boy Excavator นะครับ อยู่ภายในเก๋งเจ้า แคท สามสองสาม จี ซี New Logo นะครับ กับงานสร้างสวนทุเรียนอยู่จังหวัดจันทบุรีนะครับผม คลิปนี้พามารับชมนะครับ การเข้ามุมนะฮะ เข้ามุมสระนะครับหลังบุงกีนะครับ ใช้หลังบุงกีเข้ามุมสระนะฮะ อันนี้ผมลงชั้นที่สองแล้วนะครับ ถ้าจะลงชั้นต่อไปเนี่ยคือมันต้องขุดนะครับต้องขุดตรงหลุมนะครับ ขุดตรงเหลี่ยมนะฮะตรงมุมให้มันเป็นหลุมแล้วก็ค่อยแทงลงไปนะฮะ แทงก็จะแทงสองด้านนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราขุดลงไปโดยที่เราไม่แทงมุมจากด้านบนลงไปเนี่ย ไปถึงข้างล่างแล้วมันจะติดนะครับ มันจะติดแท็ก เราเดินเข้าไป เข้าไปที่มุมแล้วมันติดแท็กนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องแทงแต่ข้างบนลงไปเลย แทงเฉพาะมุมนะครับส่วนกลางๆเราก็สามารถที่จะลงไปข้างล่างแล้วก็แทงได้ แทงจากข้างบนลงไปเลยนะฮะ พอลงไปชั้นต่อไปนี้เราก็ไว้เบิร์มนะครับ แล้วก็เว้นเบิร์ม ถ้าเกิดเราไม่แทงเนี่ยเราเกาไว้เฉยเนี่ยไปถึงข้างล่างแล้วมันมันแทงไม่ได้นะครับ พอเวลาเราเดินเข้ามุมแล้วมันจะติดมุมพอดี ติด slope track ติดตีน track เราต้องกดให้มันได้ระดับที่เราจะลงชั้นต่อไปนะครับ อยู่กับหกล้อใหญ่นะครับหกล้อใหญ่โซนจังหวัดจันทร์ สวัสดีไปยังแฟนเพจด้วยนะฮะแล้วก็ เอฟ ซี ใน TikTok ด้วยนะครับผม YouTube Boy Excavator นะครับ แฟนเพจ Boy Excavator นะครับ TikTok Boy Excavator นะครับ หรือว่าใครที่อยากจะติดต่อนะครับสอบถามเกี่ยวกับงานหรือว่าสนใจจ้างงานนะครับ ก็โทรเบอร์โทรได้เลยนะครับศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์นะฮะ หรือว่าศูนย์ เก้า หนึ่ง อ่า ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม สาม สี่ เจ็ด สาม สี่ นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม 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 สี่ เจ็ด สาม สี่ นะครับ นี่ใช้สองเบอร์นะครับ แต่เบอร์ที่เป็น ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ นะครับ สามารถที่จะติดต่องาน เกี่ยวกับสร้างสวนทุเรียนได้นะครับ หรือว่าโทรมาปรึกษาคุยได้นะครับ หรือไม่ก็ จะจ้างไปรีวิว หรือว่าขายโรงขายรถนะครับ รับหมดนะครับ <laughs> ถ้ามีเวลาว่างนะฮะ บางคนเขาจะขายรถแมคโครขายหกล้ออะไรเงี้ยนะฮะ ก็จ้างได้นะครับ จ้างไปรีวิวถ่ายเป็นคลิปลง YouTube ได้นะครับ เป็นสื่อสาธารณะ <laughs> ส่วนตัวนะครับ วิ่งสามคันนะครับ วิ่งประมาณ ประมาณ สามร้อยเมตร วันก่อนนี่ฝนตก นี่นะครับ พอเราขุดแบบนี้เสร็จแล้วก็ ขุดเป็นหลุมเสร็จแล้วก็แทงนะฮะ แทงจากข้างบนลงไปเลย นะครับ แทงจากข้างบนลงไปนะฮะ เวลาลงข้างล่างปุ๊บเราก็ ไม่ต้องแทงแล้วตรงมุมนะครับ แต่ถ้าเราไม่แทงทิ้งไว้จากข้างบนลงไปเนี่ยมันจะติด มันจะติดแท็ก เวลาเราลงไปแทงข้างล่าง ช่วงนี้ก็ ฝนเริ่มที่จะตกแล้วนะครับ วันก่อนนี่โอ้ ตกสองวันแรกหนักมากนะครับแปลงนี้ <laughs> ดินโซนนี้ค่อนข้างที่จะโซนดินมันอยู่ชั้นกลางเนี่ยค่อนข้างที่จะทำยากนะครับ เป็นดินมันปูนะฮะ ดินเหนียวผสมมันปูนะครับ เละถอยเหยียบไม่ได้นะครับหกล้อต้องตู้อย่างเดียว ตู้เก่าอย่างเดียวหาที่ตู้นะครับ เราต้องวางแผนนะครับ สถานที่แต่ละสถานที่มันไม่เหมือนกัน เราต้องวางแผนนะครับ ดินไม่เหมือนกัน ดินบางโซนก็ทำง่าย ดินบางโซนก็ทำยากนะครับ บางคนเห็นในคลิปเนี้ยเอ้ยดินมันดูแล้วทำง่ายแต่ไม่ใช่นะครับดินมัน <laughs> เราเห็นในคลิปมันเราไม่รู้แล้วฮะ คือบางทีมันมองแค่ในภาพในวิดีโอมันอาจจะไม่รู้นะครับ มันต้องเห็นสภาพจริงๆ สุดพอดีเลย เราก็ตักใส่รถดำไปด้วยนะครับ ระบายดินให้หลุมออกไปเวลาเราแทงลงไปแล้วดินมันไม่เหลือดินมันไม่ ไม่กองอยู่ข้างล่างนะครับเราสามารถที่จะแทงลงไปลึกๆได้ นะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับน้องๆพี่ๆที่ อาจจะยังหาแนวทางในการเข้ามุมสระหลังบุ้งกีนะครับ ก็จะเป็นแนวทางอีกแนวทางนึงนะครับ ที่ ใครหลายๆคนนะครับอาจจะยังไม่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่รู้นะครับ ส่วนท่านที่รู้นะครับส่วน อ่าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่รู้ก็ ก็มาเป็นไงครับผมก็ถือว่าเราทำออกมาเราทำให้เฉพาะคนที่ อ่าไม่รู้นะครับ สำหรับท่านที่รู้แล้วก็ขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วเราก็มายืนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มายืนอีกฝั่งหนึ่ง นี่เราแทงทิ้งไปเลยนะครับ ชั้นบน จะลงชั้นล่างแล้วมัน ถ้าเกิดเราไม่แทงจากข้างบนลงไปลงชั้นล่างมันจะติดนะครับ ติดแท็ก เห็นไหมเรายืนได้แล้ว ปึ๊บ เออโอ้โทษทีนะครับ <laughs> เลอะเลอะ กินข้าวอิ่ม นี่ไง เราก็แทงเสียเวลาหน่อยนะครับ ตรงมุม แต่เราเผื่องานที่ออกมาให้มันสวยงาม นะครับ เราก็ยอมเสียเวลาหน่อยนึง ไม่เป็นไร เสียเวลาหน่อย ดีกว่างานขี้เหร่ <laughs> ส่วนตรงกลางเนี่ยเราก็เลิกงานแล้วค่อยแทงก็ได้นะครับ ตักดินตัดหกล้อแล้วค่อยแทงก็ได้ เพราะว่าตรงกลางเราสามารถที่จะแทงได้แล้ว เป็นเหลี่ยมแหละ แล้วก็เก็บอีกทีนึงให้มันสวยงาม slope หน่อยนะครับ ตรง slope นอนๆในดินแบบนี้ถล่มง่ายมาก โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ